กรณีนำเข้าเนื้อแช่แข็งเพื่อทำสเต็กและนำมาแบ่งขาย กรณีเนื้อแช่แข็งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ เบิกสินค้าไปเปลี่ยนให้ลูกค้าต้องเสีย vat ไหมนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันชำรุดแล้วสินค้าก็อยู่ในอายุของการประกันด้วย ถ้าให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ต้องติดอากรสแตมป์สำหรับเช่า ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับผู้ให้เช่า สาม ปี ใช่ไหมคะ และ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะสำหรับผู้เช่าติดตรงไหน อาจารย์คะลำไยอบแห้งที่เขาใส่สารที่ทำให้คงสภาพมี vat ไหมคะ กรณีนำเข้าเนื้อแช่แข็งเพื่อทำสเต็กและนำมาแบ่งขาย กรณีเนื้อแช่แข็งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ ได้รับยกเว้นนะครับ เนื้อแช่แข็งเนี่ยนะครับ คือเนื้อเนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อสดนะครับ หรือรักษาสภาพไว้นะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เอาเนื้อไปทำเป็นสเต็กแล้วขายเป็นสเต็กเนี่ย อันนี้ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าเป็นเนื้อแช่แข็งได้รับยกเว้นนะครับ ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มครับ เบิกสินค้าไปเปลี่ยนให้ลูกค้าต้องเสีย vat ไหมนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันชำรุดแล้วสินค้าก็อยู่ในอายุของการประกันด้วย นะครับ การเบิกสินค้าไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ซึ่งเราไม่ได้เก็บเงินลูกค้า เพราะสินค้าที่ชำรุดเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเนี่ย นะครับ มันก็เป็นภาระอย่างหนึ่งของกิจการ นะครับ ว่าเมื่อนำสินค้าไปส่งให้ลูกค้านะครับ ในเรื่องของการรับประกันตามเงื่อนไขการรับประกันเนี่ย นะครับ ในทางภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยยังคงต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย นะครับ เพราะว่าการนำสินค้าออกไปเนี่ยนะครับ การยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือเมื่อนำสินค้าของเราเนี่ยไปใช้ในกิจการของเราเท่านั้นเอง นะครับ แต่ถ้านำสินค้าไปแม้จะอยู่ในเงื่อนไขรับประกันเนี่ยก็ยังมีภาระหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ฉะนั้นจากที่คุณรัชวินถามมาเนี่ยนะครับ สรุปนะครับ ถ้าเอาสินค้าไปเปลี่ยนตามเงื่อนไขรับประกันนะครับ สินค้าตัวนั้นแม้ไม่คิดมูลค่าแต่ยังคงต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ต้องติดอากรสแตมป์สำหรับเช่า ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับผู้ให้เช่า สาม ปี ใช่ไหมคะ และ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะสำหรับผู้เช่าติดตรงไหน ติดอากรสแตมป์เช่าเนี่ยนะครับ พันละบาท นะครับ ติดพันละบาทนะครับ สัญญาเช่าเนาะ ก็ตามมูลค่าสัญญานะครับ เขาว่าต้องติดตรงไหนเหรอนะครับ ถ้ามันไม่เกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็สามารถซื้อมาติดได้ แต่ถ้าเกิน หนึ่งล้านบาทก็ไปติดอากรที่กรมสรรพากรนะครับ นะครับ ไปติดที่สรรพากร เนาะ เขาบอกว่า และถ้ามีเงินมัดจำด้วยต้องนำมาใช่ครับ นะ มูลค่าเงินทั้งหมดที่เป็นเรื่องของสัญญาเช่าเดี๋ยวเอามาติดอากรทั้งหมดนะครับ อาจารย์คะลำไยอบแห้งที่เขาใส่สารที่ทำให้คงสภาพมี vat ไหมคะได้รับยกเว้นเช่นกัน นะครับลำไยอบแห้งก็เป็นการถนอมอาหารไว้นะครับตราบใดที่ยังไม่ปรุงนะครับยังไม่แปรรูปนะครับนะยังไม่เป็นลำไยที่อยู่ในกระป๋องใส่น้ำเชื่อมนะครับก็ได้รับยกเว้นเช่นกันนะครับ